365 วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด 365 วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ
วันที่ 269 สรุป หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 2075 ข้าพเจ้าต้องทำความดีอะไรเพื่อจะมีชีวิตนิรันดร ถ้าท่านอยากเข้าสู่ชีวิตนิรันดร ก็จงปฏิบัติตามบทบัญญัติเถิด หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 2076 พระเยซูเจ้าทรงยืนยันด้วยวิธีการปฏิบัติและเทศสอนของพระองค์ว่า พระบัญญัติ10ประการมีผลบังคับใช้ตลอดไป หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 2077 พระบัญญัติ10ประการเป็นของประทานที่พระเจ้าประทานให้ภายในพันธสัญญาที่ทรงกระทำกับประชากรของพระองค์ พระบัญญัติของพระเจ้ามีความหมายแท้จริงภายในและโดยทางพันธสัญญาครั้งนี้ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 2078 ธรรมประเพณีของพระศาสนจักรซื่อสัตย์ต่อพระคัมภีร์และปฏิบัติตามพระฉบับของพระเยซูเจ้า ยอมรับตลอดมาว่าพระบัญญัติ10ประการมีความสำคัญและความหมายเป็นอันดับหนึ่ง หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 2079 พระบัญญัติ10ประการร่วมกันมีเอกภาพคล้ายกับร่างกายมีชีวิตที่บทบัญญัติหรือถ้อยคำแต่ละข้อมีความสัมพันธ์กับบัญญัติทั้งชุด การฝ่าฝืนบัญญัติข้อหนึ่งก็เป็นการผิดต่อธรรมบัญญัติทุกข้อ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 2080 พระบัญญัติ10ประการบรรจุความหมายของกฎธรรมชาติไว้อย่างดีเลิศ ทำให้เรารู้จักกฎธรรมชาติได้ อาศัยการเปิดเผยความจริงของพระเจ้า และการใช้เหตุผลของมนุษย์ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 2081 บทบัญญัติที่มีอยู่เป็นพิเศษในพระบัญญัติ10ประการบอกให้เรารู้ถึงข้อบังคับสำคัญ ถึงกระนั้น การปฏิบัติตามบทบัญญัติเหล่านี้ยังอาจรวมถึงข้อบังคับที่ในตัวเองมีเนื้อหาไม่สำคัญนักก็ได้ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 2082 พระเจ้าทรงบัญญัติสิ่งใด ก็ประทานพระหรรษทานของพระองค์ทำให้เราปฏิบัติตามบทบัญญัติเหล่านั้นได้ด้วย
365 วัน จากคำสอน สู่ความเชื่อ เพื่อพบพระเจ้า